คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เนาะ มื้อนี้มีลาวพัฒนาพี่น้องลาวพัฒนามาฝากต้อนพี่น้องคือเก่าเนาะ ว่าสิได้เลขใดไปไปรอติดตามกัน ก่อนสิไปก็เบิ่งค่าเวลาไปก่อนพี่น้อง ค่าเวลาไปก่อนจักคราวหนึ่ง อ๋อ อันนี้วันที่ห้า วันที่ห้า เขาได้งวดวันศุกร์หลุดเด้อพี่น้อง งวดวันศุกร์นี่หลุด แต่วิ่งรูดบ่หลุดดอก วิ่งรูดนี่เข้าตลอด อันนี้รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยหน่วยบน หน่วยล่างเจ็ดเก้า สาม อันนี้ล่างตรงๆ ล่างตรงๆ สำหรับอันนี้ล่างตรงๆ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิลงให้พี่น้อง สิลงไปให้ สิลง สิคัดให้สี่ชุด สี่ชุด ต่อจากคลิปนี้แหล้วเนาะ สำหรับบน สำหรับบนเด้อพี่น้อง อันนี้งวดเก่า งวดเก่าเขาที่สามเก้า บนประมาณสองสามมื้อ ผมวิเคราะห์ก่อน เพราะมันเลขสามตัว อันนี้แปดกับศูนย์ งวดนี้ งวดที่แล้วหลุด สำหรับตัวนี้สิมาสองตัวละหลังบ่ รอติดตาม รอติดตาม งวดที่แล้วมาหา แต่ว่ามาเป็นหลักร้อย สำหรับสองตัวมาตัวบนล่างได้เจ็ดกับหนึ่งเด้อพี่น้อง เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่ง สูตรร้อยมาลัย สูตรร้อยมาลัย ลงให้พี่น้องกันเนาะ สูตรร้อยมาลัย มาได้ทั้งบนทั้งล่าง สิบล่าง สองสี่หก สิบ้าบ่ควรนี่ รอติดตาม อันนี้เดี๋ยวอีกสองสามมื้อผมสิลงให้เด้อพี่น้อง งวดที่แล้วออกสามเก้า อ้าว นี่ลาวพัฒนางวดวันศุกร์หลุด อ่า หลุดก็หลุด แต่ว่าวิ่งรูดบ่หลุดให้เน้นที่สามก็มาที่สามเนาะ มาเบิ่งต่อว่างวดนี้สิได้ตัวใด มาเบิ่งเลขพระเอกประจำช่อง เข้าบ่พี่น้อง เข้าคือเก่า หลุดยากสูตรนี้ อ่ะ เลขพระเอกประจำช่องงวดที่แล้วหนึ่งกับสาม มาทั้งบนทั้งล่างหนึ่งสามห้ามาทั้ง หนึ่งกับสามมาบนล่างงวดนี้ได้ศูนย์สอง สี่พี่น้องศูนย์สองสี่มาติดตามเบิ่งว่า สิได้ตัวใด มา ลาวพัฒนา มาเบิ่งว่าอาทิตย์ อาทิตย์นี้สิเข้าจักงวด อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้ว เข้างวดหนึ่งคืองวดวันพุธ ซุมื้อผมสิลุ้นว่า อาทิตย์หนึ่งผมสิเข้าจักงวด งวดอาทิตย์ที่ก่อนพู้นผมเข้าสองงวดอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเข้างวดหนึ่ง อาทิตย์นี้ สิเข้าจักงวดเริ่มจากวันจันทร์นับเบิ่งสิเข้าจักงวด วันที่สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ด หกเจ็ด วิ่งรูด ถ้าผู้ใดบ่มักที่ผมจับคู่ให้เอาเลขวิ่งรูดไปก็เด้อก็ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าวิ่งรูดผมมันบ่หลุดหลุดยาก หนึ่ง แล้วก็เก้า มาจับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าศูนย์ หนึ่งก็มาได้พอๆกันล่ะพี่น้อง หนึ่งก็มาได้ หนึ่งสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหก อ่ะ ถ้าว่ามักที่ผมจับคู่ให้กะ คือว่าล่ะพี่น้อง ไปหาจับคู่เองก็ได้ หาอาจารย์เด็ดๆมาจับคู่ เพราะว่าวิ่งรูดผมมันหลุดหน่อย อ่ะ เรียบร้อย คลิปนี้ก็ ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้เนาะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง คลิปต่อไป คลิปต่อไปสิเป็นคลิป สิเป็นคลิปของ รัฐบาลไทยล่างอย่างเดียว สี่คู่ มาฝากตอนพี่น้อง ชุดตัดนั่นแหละ สี่คู่ที่สรุป สรุปล่างให้แล้ว เดี๋ยวบนอีก สองสามมื้อสิเฮ็ด คลิปนี้ฝากตอนพี่น้องส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ สวัสดีครับ